สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางนักขายภาคพิเศษ ทางสถานีที่คุณสามารถเปิดรับชมได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เพราะนี่คือสำเร็จ .com TV สถานีเงินล้านค่ะ และวันนี้ขอเรียกว่าเป็นสถานีเงินล้านสัญจรค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าวันนี้เรามาสัญจรกันที่งาน Kick Off ไตรมาสที่ 2 ประจำปี 2558 ของบริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ วันนี้เอ๋จะได้มีโอกาสพูดคุยกับบุคคลเก่งๆ มากมายเป็นอันดับต้นๆของบริษัทโตเกียวมารีนเลยล่ะค่ะ จะมีใครบ้างนั้นพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
ท่านทราบหรือไม่ว่าการมีอายุยืนคือความเสี่ยง จากผลสำรวจในประเทศญี่ปุ่น 68% ของคำตอบ การมีอายุยืนคือความเสี่ยง และ 86% ของกลุ่มนั้นมีความกังวลกับการมีอายุยืน 50% ของผู้ตอบช่วงอายุ 40-59 ปี เสียดายที่ไม่ได้เตรียมวางแผนเพื่อการเกษียณอายุ ค้นหาคำตอบและป้องกันความเสี่ยงจากการมีอายุยืน ด้วยการวางแผนการเกษียณอายุกับเราโตเกียวมารีนประกันชีวิต ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการบำนาญและประกันชีวิตจากประเทศญี่ปุ่น โทร 02 670 1400
ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่าวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับคุณทัพพ์เทพ จาตุพรพิพัฒน์ค่ะ ซึ่งเป็นรองประธานบริหารสายงานตัวแทนของบริษัทโตเกียวมารินประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ ท่านอยู่ข้างอยู่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเอสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ต้องบอกว่าวันนี้นะคะได้รับเกียรติจริงๆค่ะคุณผู้ชมที่เราได้บุคคลที่เก่งแล้วก็มีความสามารถในวงการนี้เนี่ยนะคะมาพูดคุยในรายการเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะคะ ก่อนอื่นค่ะ อยากให้คุณทัพพ์เทพช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นมาได้อย่างไรคะ
ก่อนหน้าที่จะเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตนะครับได้เป็นอาจารย์สอนวิชาคณิตศาสตร์ก่อนนะครับแล้วก็เล่าสู่งานนี้เมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ
2531 นะครับเริ่มต้นจากเป็นตัวแทนประกันชีวิตที่บริษัทประกันชีวิตศรีอยุธยานะครับแล้วก็เลื่อนตำแหน่งมาเรื่อยๆจากตำแหน่งตัวแทนก็เป็นผู้จัดการหน่วยเขตภาคอาวุโส ผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการอาวุโสผู้อำนวยการบริหารฝ่ายขายนะครับผ่านมาแล้วทั้งหมดด้วยกัน3บริษัทด้วยกันนะครับบริษัทที่เริ่มต้นบริษัทแรกเลยก็คือบริษัทอยุธยาอาลาน CP นะครับบริษัทที่2ก็คือบริษัท
ค่ะ
ING และปัจจุบันก็คือที่บริษัทโตเกียวมารีนครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะดูเหมือนคุณทัพพ์เทพเนี่ยกว่าจะมีวันนี้ต้องผ่านอะไรมามากมายเลยทีเดียวระยะเวลาทั้งหมดที่เราเข้าสู่ธุรกิจนี้นี่ประมาณกี่ปีคะ
ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ27ปีครับ
27 ปีแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่ธุรกิจนี้เรามองเห็นอะไรในธุรกิจนี้บ้างคะ
ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักธุรกิจประกันชีวิตเลย
เริ่มจากไม่รู้จักอะไรเลยแล้วทำไมเราถึงจู่ๆตัดสินใจทำความรู้จักกับธุรกิจนี้ล่ะคะ
ไม่รู้จักเลยใช่ครับ สมัยนั้นอาจารย์ที่ปรึกษาผมคนหนึ่งนะครับท่านคือรองศาสตราจารย์สมศรีลีลานุชนะครับท่านเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาสมัยที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยนะครับตัวอาจารย์เองนั้นเนี่ยได้ลาออกจากราชการแล้วก็กลับเข้ามาทำงานเป็นตัวแทนประกันชีวิตและเริ่มต้นจากการเป็นตัวแทนเสร็จตัวอาจารย์เองก็ผันตัวเองมาเป็นผู้บริหารจากนั้นก็ได้ดูลูกศิษย์ว่าคนไหนที่มีแววนะครับที่เป็นตัวแทนได้ช่วงนั้นก็ยังสอนหนังสืออยู่ทำงานโรงแรมด้วยแล้วก็ลำบากพอสมควรอาจารย์คิดว่าเราเป็นคนสู้ชีวิตก็เลยดึงเราเข้ามาทำงานร่วมกับอาจารย์นะครับก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เริ่มต้นจากการเป็นตัวแทนนะครับแล้วก็ได้ศึกษามาเรื่อยๆนะฮะว่าธุรกิจนี้เป็นอย่างไรจนถึงทุกวันนี้ครับ
ตอนนั้นอาจารย์ได้บอกเราไหมคะว่ามองเห็นอะไรในตัวคุณทัพพ์เทพคะถึงตัดสินใจชวนเข้าสู่ธุรกิจนี้
อาจารย์บอกว่าเราเป็นคนสู้ชีวิตนะครับสมัยที่เรียนหนังสือนะฮะเราก็หาโอกาสแสวงหาโอกาสอยู่ตลอดเวลาหนักเบาเอาสู้ทำงานทุกอย่างเพื่อส่งตัวเองเรียนหนังสือนะครับและอันนี้ก็อาจจะเป็นคุณสมบัติอันหนึ่งนะครับที่อาจารย์มองดูว่าน่าจะเป็นความอดทนนะครับต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆได้อาจารย์จึงชวนเข้ามาทำ
ค่ะ และนี่ก็คือเบื้องต้นของความสำเร็จก็ว่าได้นะคะจริงๆไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรถ้าเกิดว่าเราอดทนแล้วก็มีความสู้เราก็สามารถที่จะเข้าสู่จุดสำเร็จได้ตอนนั้นเราคาดหวังไหมคะคุณทัพพ์เทพว่าเราจะมาถึงวันนี้
ครับ ไม่ครับไม่คาดหวังตอนนั้นหวังอย่างเดียวว่าต่อเดือนขอให้มีรายได้เดือนประมาณสัก 25,000 นะครับ 25,000 ซึ่งงานที่ทำอยู่ทุกวันก็ เดือนหนึ่งก็ตกประมาณสักไม่ถึง10,000 บาทนะครับเราคิดว่า 25,000 นั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่จะช่วยชีวิตเราได้เยอะทีเดียวนะครับแล้วเราก็ทำได้ทุกเดือนทุกเดือนนะครับ
เราคิดว่าปัจจัยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้นี่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะอะไรคะ
คงเริ่มต้นจากการที่บอกว่าสมัยที่เราเป็นตัวแทนก่อนก็น่าจะเป็นเรื่องของการมองเห็นโอกาสก่อนนะครับงานทุกงานมีโอกาสแฝงอยู่ในนั้นสิ้นแต่งานประกันชีวิตนั้นเนี่ยเป็นงานที่ดีตรงที่ว่างานนี้ไม่มีขอบเขตในเรื่องของรายได้นะครับเรามองเห็นว่าถ้าเราทำมากเราได้มากเราทำน้อยเราได้น้อยเราไม่ทำเราไม่ได้อาศัยว่าเราเป็นคนขยันและเรามองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยในอดีตนั้นเนี่ยยังเล็กน้อยมากและเป็นสิ่งที่เป็นความจำเป็นนะครับที่คนทุกคนต้องมีนี่คือโอกาสที่สำคัญนะครับที่ทำให้เรามองเห็นว่าเมื่อมีโอกาสมาเราก็น่าที่จะประสบความสำเร็จน่าที่จะทำตรงนี้ไปได้อีกยาวนานนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือปัจจัยที่คิดว่าทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับนั่นคือตอนช่วงต้นของการที่เป็นตัวแทนนะครับก็คือหาลูกค้าเยอะๆพบลูกค้าบ่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้เราต้องการลูกค้าสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์บอกว่าต้องขายได้เดือนละ5ราย เพราะนั้นเราก็จะโฟกัสเดือนละ5รายนะฮะก็ได้ตลอดนะครับไม่เคยมีเดือนไหนที่มันต่ำกว่า5รายนะครับอาจารย์โฟกัสบอกว่าให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ติดคุณวุฒิต่างๆเราก็พยายามทำให้ติดคุณวุฒิต่างๆจนในสมัยนั้นเนี่ยมันมีคุณวุฒิของการแข่งขันท่องเที่ยวรอบโลกนะฮะ
ค่ะ
ติดต่อกัน5ครั้งนะฮะ ต้องติดต่อ convention ติดต่อกัน5ครั้งซึ่งใช้เวลาประมาณสัก 7-8 ปีนะครับเราก็เป็น1ในจำนวน2ท่านนะครับที่ติดเป็นคนแรกของบริษัทนะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้เพื่อต่างประเทศหรอกครับท้ายสุดจริงๆรางวัลที่ได้มานั้นเนี่ยก็แปรเปลี่ยนไปเป็น ทุนในการเรียนต่อปริญญาโทนะครับ แต่ทีนี้พอเราเริ่มต้นจากประสบความสำเร็จของการเป็นตัวแทนแล้วขั้นตอนต่อมาก็คือเมื่อเราเลื่อนตำแหน่งเป็น ผู้จัดการนะครับมันต้องดูแลรับผิดชอบสายงาน อาจารย์เป็นคนหนึ่งซึ่งวางรากฐานไว้อย่างดีมากด้วยการที่บอกว่าเมื่อเราเป็นตัวแทนอย่าขายเพียงอย่างเดียวแต่ให้วิชาการแต่ให้สามารถที่แก้ปัญหาได้และระหว่างที่เรากำลังเจริญเติบโตนั้นเนี่ยอาจารย์บอกให้ชวนคนมาด้วยอาศัยว่าเราประสบความสำเร็จในการทำงานการชวนคนจึงเป็นสิ่งที่ไม่ยากจากนั้นก็เริ่มรีครูทคนชวนคนเข้ามาในทีมงานนะครับก็สร้างทีมงานในตอนที่เป็นผู้จัดการมันปัจจัยความสำเร็จของผู้จัดการฝ่ายขายก็คือการสร้างทีมงาน มากๆแข็งแรงนะครับ และต่อมาเมื่อเราย่างเข้าสู่ตำแหน่งที่สูงกว่าตำแหน่งเรื่องของการบริหารนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของการรีครูทอย่างเดียวแต่มันเรื่องของการสร้างทีมนะครับการที่จะทำให้แต่ละคนแต่ละคนนั้นเนี่ยได้มีโอกาสสำเร็จเหมือนอย่างที่เราสำเร็จขึ้นมานะครับนั่นคือความ นั่นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ
จากที่ฟังคุณทัพพ์เทพมาเนี่ยนะคะค่อนข้างจะผ่านอะไรมาหลายอย่างเลยแม้กระทั่งตัวของบริษัทเองก็ผ่านมาแล้วหลายบริษัทแล้วทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจเลือกโตเกียวมารีนล่ะคะ
ครับ ก่อนอื่นก็คงต้องทราบก่อนว่าทุกบริษัทนั้นเป็นบริษัทที่ดีบริษัทหนึ่ง
ค่ะ
แต่ด้วยการที่การเปลี่ยนแปลงในโลกยุคปัจจุบันนั้นเนี่ยมันทำให้โครงสร้างทำให้การบริหารนโยบายต่างๆของแต่ละบริษัทนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ของเราก็คือว่าตรงไหนที่มันสามารถที่จะเอื้ออำนวยให้กับเราได้ขออนุญาตเล่าอย่างนี้นะครับว่าเดิมทีเดียวเลยเนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นยุคแรกๆของการทำงานธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยมันก็คือการขายประกันชีวิตนะขายเรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องของทุพพลภาพขายเรื่องของการเสียชีวิตก่อนอันสมควรเหมือนอย่างทุกวันนี้ที่ทุกคนยังขายกันอยู่นะครับ แต่ต่อมาในปีพ.ศ. 2540 หลังจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศไทยของเราต้มยำกุ้งถ้าคุณเอ๋จำได้นะฮะหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ ธุรกิจประกันชีวิตธุรกิจการเงินมันเปลี่ยนรูปแบบไปอาศัยว่าวันนั้นดอกเบี้ยธนาคารลดต่ำลงนะครับและคนก็เริ่มมีความ สูญเสียนะครับกับการที่เอาเงินไปฝากจากอัตราดอกเบี้ยต่างๆ แต่เราพบว่าประกันชีวิตบางแบบนั้นเนี่ยมันให้ผลตอบแทนพอๆกับระบบของธนาคาร ดังนั้นจึงเป็นที่มาที่ไปของการพลิกโอกาสนะครับจากการขายประกันชีวิตทั่วไปเนี่ยมาสู่ยุคที่ 2 ก็คือยุคของเงินฝาก ทุกวันนี้นะยุคนั้นเนี่ยนะครับยุคของเงินฝากเนี่ยมันก็ผ่านพ้นมา จนทุกวันนี้ธุรกิจ เงินฝากเอง Product เรื่องเงินฝากเองนั้น Bancassurance ก็เอาไปทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เท่ากับว่าผ่านยุคประกันชีวิตนะครับซึ่งแสดงถึงความจำเป็นยุคที่ 2 ก็คือยุคของเงินฝาก นี่พอยุคที่3เนี่ยช่วงตอนปลายตอนสมัยที่อยู่ NG นั้นเนี่ยนะฮะเราได้มีโอกาสเข้าไปทำงานนะครับในส่วนของการกำหนดกลยุทธ์ในเรื่องของตัว Product เราพบว่าประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมของผู้สูงวัย แน่นอนที่สุดนะครับ คนจำนวนหนึ่งนะฮะไม่ได้มีการวางแผนตอนชราภาพนะครับ ดังนั้นการดีไซน์ Product ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับเราได้ดีไซน์ Product หนึ่งซึ่งมันมีความทันสมัยในโลกอนาคตนะฮะก็คือตัว P888 นะครับซึ่งก็พบว่าเมื่อ Product นี้เรา launch มาเนี่ยมันกลับกลายว่าเป็น Product ที่ตอบสนองและขายดีมาก นั่นหมายความว่าเราเห็นตลาดว่าตลาดต่อไปอนาคตนั้นเนี่ยตลาดที่สำคัญที่สุดนะฮะที่มันเป็นส่วนที่จะแทรกเข้าไปได้เนี่ยก็คือตลาดในเรื่องของบำนาญนะครับเราก็เริ่มต้นจากการทำ Product ตรงนั้น เมื่อวันที่เราตัดสินใจที่ย้ายมาอยู่ที่โตเกียวมารีนนั้นเนี่ยพบว่า โตเกียวมารีนเองนั้นเนี่ยก็มีนโยบายเช่นเดียวกันนะครับกับการที่จะทำให้เรา ก้าวเข้าสู่สังคมของผู้สูงวัยอย่างสมบูรณ์แบบ โดยอาศัยในเรื่องของการเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานะครับด้วยการดีไซน์ Product นะครับซึ่ง Product ในการทำของโตเกียวมารีนก็คือ Pension Choice นั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็พบว่า Product ตัวนี้เนี่ยมันสามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเป็นตลาดใหม่นะครับซึ่งแตกต่างกับบริษัทอื่น นี่คือจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเมื่อโตเกียวมารีนซึ่งเป็นบริษัทญี่ปุ่น แล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านบำนาญมาก่อนเรากว่า 40 ปีนะครับเขาเห็นด้วยดังนั้น Product ตัวนี้เนี่ยจึงเป็น Product หนึ่งนะครับซึ่งเราคิดว่ามันจะตอบโจทย์ได้นะครับจึงตัดสินใจที่จะบุกตรงนี้ได้อย่างเต็มที่ ทีนี้พอทำไปทำมาทำไปทำมาเนี่ยเราพบว่าโดยแท้จริงแล้วเนี่ย บำนาญเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของบำนาญก็ได้เพราะถ้ามองบำนาญอย่างเดียวเนี่ยมันจะมองอย่างเดียวก็คือว่าคนใกล้จะเกษียณหรือการเตรียมตัวเพื่อการเกษียณเท่านั้นที่จะซื้อ Product กลุ่มพวกนี้ แต่พอเราพบในตัว Product ของเราเราพบว่าโดยแท้จริงแล้วเนี่ยนะฮะตัว Product ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ประกันชีวิต มันไม่ใช่เงินฝาก แต่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสินทรัพย์กระแสเงินสด
ค่ะ
ย้ำนะฮะว่ามันคือสินทรัพย์กระแสเงินสด เพราะฉะนั้นในวิชาทางการเงินนะครับไม่มีใครสอนเรื่องของสินทรัพย์กระแสเงินสด จนถึงทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ทราบเช่นเดียวกันว่า ตกลงจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้สินทรัพย์กระแสเงินสดเนี่ยมันคืออะไร มันไม่ใช่ cash flow ตามวิชาที่เราเคยเรียนมา แต่สินทรัพย์กระแสเงินสดก็คือเงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งมันสามารถมีกินมีใช้ได้ทุกๆวันตลอดชีวิตนี่คือนิยามของมันนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเอ๋มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะครับตื่นเช้าขึ้นมาก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะมีกินมีใช้ทุกๆวันตลอดชีวิตเนี่ยนะครับเราก็จะเกิดความสบายใจเราจะเกิดความมั่นคงมากขึ้นเห็นด้วยกับผมไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยเราจะทำ
ค่ะ เห็นด้วยค่ะ
Product กลุ่มพวกนี้เนี่ยให้ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าใจได้เข้าถึงกับมัน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดเรารู้จักสินทรัพย์กระแสเงินสดเนี่ยนะฮะเราก็ไม่จำเป็นต้องมีสินทรัพย์รูปแบบอื่นมากมายก็ได้ แต่วันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจดังนั้นจึงขออนุญาตนะฮะอธิบายฟังว่าโดยจริงๆแล้วเนี่ยสินทรัพย์ในโลกนี้นะฮะถ้ามันแบ่งเป็นระดับระดับของมันนะฮะมันถูกแบ่งเป็น3ระดับด้วยกันระดับที่1ก็คือสินทรัพย์กระแสเงินสด เงินจำนวนหนึ่งที่มีกินมีใช้ทุกๆวันตลอดชีวิตสินทรัพย์ระดับที่2สินทรัพย์ที่เรียกว่าเป็นเงินสดหรือเทียบได้กับเงินสด
ค่ะ
นะครับส่วนตรงนี้ก็ได้แก่อะไรบ้างครับมันก็ได้แก่เงินฝากธนาคารนะหุ้นพันธบัตรรัฐบาลนะครับ กองทุนต่างๆนะครับตราสารหนี้ต่างๆแม้กระทั่งทองคำเองมันพร้อมจะเปลี่ยนเป็นกระแสเงินสดแต่มันยังไม่ใช่กระแสเงินสดดังนั้นเราไม่สามารถนำออกมาใช้ได้จนกว่าเราจะเปลี่ยนมันเช่น เรามีเงินฝากธนาคารอยู่10ล้านเราต้องรอครบดีลที่จะถอนออกมาถ้าวันนี้เราต้องการซื้อตั๋วเครื่องบินราคา 5,000 บาทเราก็ต้องถอนมันออกมาซึ่งมันทำให้เราเกิดความเสียหายเกิดขึ้นจากอัตราดอกเบี้ยจากอะไรต่างๆทั้งสิ้นแต่ถ้าวันนี้เรามีเงิน 5,000 บาทอยู่เราก็สามารถซื้อได้เลยนะครับสินทรัพย์ระดับที่3ก็คือสินทรัพย์ที่ยากต่อการเปลี่ยนเป็นเงินสดพวกนี้ก็ได้แก่
ค่ะ
บ้านที่ดิน รถโรงงานนะครับหรือ รีสอร์ทต่างๆ3อย่างนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นแนวคิดใหม่เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่มันจะพลิกประวัติศาสตร์ของประกันชีวิตสู่อีกยุคหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรานิยามว่ามันคือสินทรัพย์ก็แสดงว่าคนทุกๆคนนะครับแทนที่จะซื้อประกันในวงเงินอยู่ประมาณสักหมื่น 20,000 บาทหรือซื้อค่าห้องสัก 5,000 บาทถ้ามันเต็มวงเงินแล้วเนี่ยก็สามารถซื้อได้อย่างไม่มีวันจำกัดนี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมบริษัทนี้จึงเป็นบริษัทหนึ่งซึ่งเก็บเบี้ยประกันจากลูกค้าเนี่ยนะฮะด้วยวงเงินเนี่ยปีละ40กว่าล้านปีละ30กว่าล้านปีละ10กว่าล้านคำตอบก็คือว่าลูกค้าที่เขาเข้าใจเขาจะรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้ซื้อประกันชีวิตเขาไม่ได้ซื้อเงินฝากแต่สิ่งที่เขาซื้อคือกำลังซื้อสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่เก็บไว้และเป็นสินทรัพย์ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับผลประโยชน์หรือ
ค่ะ
IRR หรือผลตอบแทนแต่มันเป็นสินทรัพย์ที่เรียกได้ว่ามันสามารถแก้ปัญหาได้เพราะนั้นฟังดีๆนะฮะเราพูดถึงเรื่องของการที่เรามีสินทรัพย์เพื่อการแก้ปัญหาไม่ใช่ซื้อเพื่อหวังผลตอบแทนเพราะท้ายสุดจริงๆแม้ว่าจะมีผลตอบแทนมากแค่ไหนก็ตามเราก็ไม่พ้นกับปัญหาที่เกิดขึ้นเช่นเราอาจจะเก็บเงินมาต่อทั้งชีวิตและเก็บเงินไว้วันที่เราเกษียณเราจะมีเงินจะ10ล้าน20ล้านวันนี้เราพบใช่ไหมครับว่าคนจำนวนยังไล่ล่าหาดอกเบี้ยอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าวันนี้คนญี่ปุ่นเขามีแน่นอนว่าเขาได้ใช้เดือนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
3,000 บาทนะฮะหรือเดือนละ 100,000 บาทเขาก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ล่าหาดอกเบี้ยนี่คือข้อแตกต่างของมัน นะเพราะนั้นเมื่อเราเข้าใจจุดประเด็นตรงนี้มันก็คือจุดแข็งของบริษัทโตเกียวมารีนของเราที่บอกว่าเรามีอะไรบางอย่างที่แตกต่างกับ 20 กว่าบริษัทประกันชีวิตเรามีอะไรแตกต่างที่ธนาคารหรือสถาบันการอื่นไม่มีมันมีที่นี่ที่เดียวนะครับลักษณะสินทรัพย์ตัวนี้ก็คือว่าหนึ่งมันเป็นลักษณะของสินทรัพย์ที่มันจะเลี้ยงดูเราตลอดทั้งชีวิตคำถามว่าคุณเอ๋ชอบใจไหมถ้าเกิดมีใครสักคนองค์กรใดสักคนบอกว่าฉันจะเลี้ยงดูคุณตลอดทั้งชีวิตเนี่ยนะครับข้อที่2เนี่ย เขาจะเลี้ยงดูคุณด้วยจำนวนเงินจำนวนหนึ่งที่มันแน่นอนไม่ขาดไม่เกินแม้แต่บาทเดียวเอาเป็นว่าไม่ต้องมีความเสี่ยงกับหุ้นกองทุนหรือทองคำว่ามันจะขึ้นหรือจะลงดอกเบี้ยจะขึ้นจะลงอันนี้เราการันตีว่าจ่ายแน่นอนนะครับตลอดนะครับข้อที่3เนี่ยนะเนื่องจากว่า
ค่ะ
เรากังวลเรื่องเงินเฟ้อดังนั้นเนี่ย product ของเรานั้นเนี่ยมันจะชดเชยเรื่องของเงินเฟ้อนั่นหมายความว่ามันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีในข้อที่4นั้นนะครับเราไม่มีภาระและค่าใช้จ่ายเน้นนะครับตรงนี้สำคัญมากๆเพราะวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะลงทุนด้วยซื้อสินทรัพย์ตราสารต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีภาระค่าใช้จ่ายแต่ตรงนี้มันจะไม่มีนะครับในข้อที่5นะครับเราเสียชีวิตเมื่อไหร่คนไทยของเราคิดถึงคนอยู่ข้างหลังก็พร้อมที่จะส่งมอบหลักทรัพย์ตรงนี้นะครับอย่างน้อยสุดก็คือจำนวนเงินที่เขาส่งไปเนี่ยให้กับบุตรหลานของเขากรณีที่เสียชีวิตนะและข้อสุดท้ายก็คือว่าเป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องดีไซน์เองว่าแล้วเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมกับเรา
ค่ะ
ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราอย่างของผมเองผมก็คิดว่าวันที่ผมเกษียณเนี่ยผมอยากมีเดือนละ 100,000 บาทเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเหลือเวลาในการ จ่ายนะครับหรือบทภาระเนี่ยแค่2ปีเท่านั้นพอ2ปีนี้หมดก็หมายความว่ามีแน่นอนเดือนละ 100,000 บาทนะครับและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงอายุ90ปีคำถามว่าเราจำเป็นต้องมีสินทรัพย์ตัวอื่นไหม ตกลงก็คือไม่จำเป็นก็ได้ถ้ามันมีตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะนั้นนี่คือการปฏิวัติความคิดการเปลี่ยนความคิดของคนทั้งประเทศว่าต่อจากนี้ไปก่อนตัดสินใจจะซื้อสินทรัพย์เอาเงินไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่นั้นเนี่ยให้จัด priority หรือจัดความลำดับความสำคัญของสินทรัพย์กระแสเงินสดนี้เป็นตัวที่1เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุด นอกเหนือจากนั้นจะไปลงทุนเล่นหุ้นนะครับลงทุนในเรื่องของที่ดินถ้ามันขายไม่ออกมันเกิดมีปัญหาเกิดเจ๊งขึ้นมาช่างมันเรามีเงินกินแน่นอนเพราะนั้นมองเห็นไหมครับว่ามันเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาให้กับคนส่วนใหญ่ได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าวันนี้สิ่งที่คนไทยเราผิดพลาดอยู่บ่อยๆก็คือว่าเรามักจะเลือกซื้อสินทรัพย์นะฮะที่มันมีภาระและค่าใช้จ่าย ใช่ไหมฮะหรือเลือกซื้อสินทรัพย์ที่มีภาระค่าใช้จ่ายแล้วไม่พอเนี่ยมูลค่ามันลดลงด้วยเช่นรถยนต์เป็นต้น
ค่ะ
วันนี้เห็นไหมครับว่าประชาชนคนไทยเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินตรงนี้มากมากขึ้นเท่าไหร่นั่นเพราะว่ายังไม่เคยมีองค์กรไหนใครที่จะให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับการที่บอกว่า สินทรัพย์ที่ดีนั้นเนี่ยมันต้องเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นและไม่มีภาระค่าใช้จ่ายซึ่งสรุปได้เลยนะครับว่ามีแห่งเดียวเท่านั้นในบริษัทโตเกียวมารีนนะฮะที่เดียวเท่านั้นขอย้ำว่ามีที่เดียวเท่านั้นที่มันสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้เพราะนั้นถ้าวันนี้เนี่ยเรามองเห็นภาพมันจะแก้ปัญหาของเราได้หมดเลยเราไม่ต้องไปติดเรื่องของที่ดินซื้อมาเก็บแล้วขายไม่ออกเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องทองคำว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงเราไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของหุ้นว่าตกลงเนี่ยราคามันจะสูงขึ้นหรือมันจะลดลงนะครับเราไม่ต้องกังวลว่าอัตราดอกเบี้ยนั้นเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่กันนะครับนี่คือสินค้าที่มันเป็นมหัศจรรย์และนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำไมต้องเลือกโตเกียวมารีนเพราะมันมี Product นี้เพียง Product เดียวเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โห ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่าวันนี้ได้คุยกับคุณทัพพ์เทพ นอกจากจะได้รู้จักโตเกียวมารีนมากขึ้นแล้ว ยังได้รับความรู้นะคะว่าจริงๆแล้วสินทรัพย์ที่เราควรจะมีเป็นอันดับแรกเพื่อชีวิตของตัวเรานั้นคืออะไร วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณทัพพ์เทพมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านทราบหรือไม่ว่าการมีอายุยืนคือความเสี่ยง จากผลสำรวจในประเทศญี่ปุ่น 68% ของคำตอบ การมีอายุยืนคือความเสี่ยง และ 86% ของกลุ่มนั้นมีความกังวลกับการมีอายุยืน 50% ของผู้ตอบช่วงอายุ 40-59 ปี เสียดายที่ไม่ได้เตรียมวางแผนเพื่อการเกษียณอายุ ค้นหาคำตอบและป้องกันความเสี่ยงจากการมีอายุยืน ด้วยการวางแผนการเกษียณอายุกับเราโตเกียวมารีนประกันชีวิต ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการบำนาญและประกันชีวิตจากประเทศญี่ปุ่น โทร 02-670-1400
คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะมีสินทรัพย์ของตัวเองกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าที่ดิน แต่ว่าคุณผู้ชมมีสินทรัพย์เพื่อชีวิตของตัวเองกันแล้วหรือยังคะ และนี่คือรายการเส้นทางนักขายภาคพิเศษค่ะ ทางสถานีที่คุณสามารถเปิดรับชมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะนี่คือสำเร็จ .com TV สถานีเงินล้านสัญจรค่ะ วันนี้ดิฉันนันมนัสสุกรสุยานนท์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ